สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันในรายการขอดเกร็ดญี่ปุ่นกันครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เราจะพูดถึงกริยามหัศจรรย์กันครับ นั่นก็คือกริยา する นั่นเองครับ กริยา する ที่เราเริ่มเรียนในภาษาญี่ปุ่นตอนแรกจะเป็นรูป ชิมัสครับ ซึ่งเป็นรูปของกริยาที่มีความสุภาพครับ กริยารูปนี้นะครับก็จะผันง่าย ผันเป็น ชิมัส ชิมาเซง ชิมาชิตะ ชิมาเซนเดชิตะ เพื่อที่จะบ่งบอกความเป็นการเล่าเรื่องปกติ การเล่าเรื่องในที่เป็นการปฏิเสธ การเล่าเรื่องที่เป็นอดีต การเล่าเรื่องที่เป็นการปฏิเสธในอดีตเนี่ยนะครับ รวมไปถึงการผันเป็นรูปเตะ ซึ่งเป็นรูปเชื่อมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยตอนที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ในรูปเตะซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะใส่ความสุภาพจะมีบางครั้งที่เราสามารถที่จะใส่เป็นชิมาชิเตะได้ด้วยครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อเราเรียนไปเยอะๆมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะพูดประโยคที่มันมีความเป็นกันเองมากขึ้น เราจะเรียกรูปนี้ว่าเป็นรูปทั่วไปนะครับ โดยที่เริ่มที่รูปที่เรียกว่า ดิกฟอร์ม นะครับ ก็คือ する ที่เราจะพูดถึงนี้เองครับ ตามด้วย ชิไน อันนี้คือการปฏิเสธนะครับ แล้วตามด้วย ชิตะ ชิตะ นี่ก็เป็นรูปอดีต แล้วก็ตามด้วย ชินะคัตตะ ซึ่งเป็นรูปปฏิเสธในอดีตครับ เวลาที่เราต้องการที่จะเชื่อมความเราก็ใช้เป็นรูปเตะธรรมดา ชิเตะ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรูปผันของกริยา する นั่นเองครับ เวลาที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ในตอนแรกเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งจำว่า อ๋อ する เนี่ยนะมันเป็นกริยากลุ่มที่สาม มันจะมีรูปการผันเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะคาดเดายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจดจำไปนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีที่ว่ากริยาประเภทนี้มีเพียงแค่สองตัวเท่านั้นก็คือ する กับ คุรุครับ สำหรับกรณีของคุรุเนี่ยมันจะมีการผันที่ค่อนข้างที่จะหวือหวาแหวกแนวเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับกรณี する เองเนี่ยก็อาจจะมีแค่ สงสัยนิดนึงว่าทำไมมันถึงเป็น する แล้วมันกลายเป็น ชิมัส ทำไมมันไม่เป็นสึมัสหรืออะไรแบบนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเรียนรูปอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเราจะพบว่ารูปอื่นๆเนี่ยก็จะมีการผันที่แหวกแนวเพิ่มมากขึ้นครับ เช่นการผันในรูปบะ ซึ่งเป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขท่าอะไรแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วก็จะผันเป็นซึเรบะ แต่บางครั้งก็จะมีรูปเซบะได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ หรือรูปที่เป็นรูปต่อเนื่องนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต่อ เชื่อมความในเชิงปฏิเสธว่าชิไนเดะใช่ไหมครับชิไนเดะเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนเป็นรูปสึเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างจากรูปอื่นๆ อย่างเช่นอิคาไนเดะเราก็สามารถที่จะตัดคำว่าไนเดะแล้วเปลี่ยนเป็นสึได้เลย แต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นตัวสึรุเนี่ยครับชิไนเดะเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเป็นชิสึต้องเปลี่ยนเป็นเซสึนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีรูปชินาเกเรบะเมื่อกี้เราพูดถึงบะธรรมดาแล้วชินาเกเรบะเป็นรูป เงื่อนไขที่เป็นปฏิเสธใช่ไหมครับ แปลว่าถ้าไม่นะ แต่ว่า ถ้าเราเรียนสูงขึ้นไปนะครับในระดับชั้นกลางชั้นสูงเนี่ยเราจะพบว่ามีอีกรูปหนึ่งก็คือรูปเซเนบะนะครับ เห็นไหมว่ามันมีเซซึเซเนบะเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ อีกนิดนึงนะครับสำหรับรูปที่ต้องการแสดงความตั้งใจก็จะผันรูปเป็นรูปชิโอใช่ไหมครับ รูปชิโอจะเป็นการตั้งใจที่จะทำอะไร ทีนี้ถ้าตั้งใจที่จะไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีเป็นรูปที่ลงท้ายด้วยคำว่าไม่นะครับ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยง่ายมากเลยในการที่จะบวกกับรูปใหม่ที่ว่านี้ เช่นอิโคแปลว่าตั้งใจจะไป ถ้าไม่ตั้งใจจะไปก็จะเป็นอิคุไมก็จะเป็นการเอากริยา ช่องดิกฟอร์มเนี่ยนะครับมาบวกกับคำว่าใหม่โดยตรงเลย แต่สำหรับกรณีของตัวกริยาするตัวนี้นะครับ นอกเหนือจากするไมแล้วยังมีชิไมด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือรูปแสดงคำสั่งครับ รูปแสดงคำสั่งเนี่ยสำหรับกรณีของตัวするเนี่ยเราก็จะเรียนว่ามันเป็นชิโร่อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ในคำสั่งที่เป็นภาษาพูดสำหรับกรณีที่เป็นภาษาเขียนเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยครับ ก็คือตัวเซโอนะครับ คล้ายๆภาษาเกาหลีเลย สาเหตุที่กริยาするเนี่ยมีรูปด้วยกันหลายรูปเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีการปนกันระหว่างภาษาเก่ากับภาษาใหม่ครับ อย่างเช่นหน้าตาของเซเนบะ เซซึ เซโยแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ารูปเหล่านี้เนี่ยเราจะได้เรียนตอนที่เรามีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นครับ นั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นรูปที่ค่อนข้างเก่านะครับ เป็นภาษาเก่าๆที่ยังมีการใช้อยู่ในปัจจุบันปนๆกับภาษาใหม่ที่อาจจะอยู่ในรูปของชินาเกเรบะ ชิไนเดะ แล้วก็รูปชิโร่นี่แหละครับ เรามาพูดถึงคำช่วยที่ใช้ร่วมกับกริยา するกันดีกว่าครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตอนที่เราเริ่มเรียนแรกๆเนี่ยเราจะบอกว่า するเนี่ยแปลว่าทำ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดคำถามว่าเราจะทำอะไรนั่นเองนะครับ เราก็ต้องมีกรรมมาประกอบด้วยใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราจะทำการบ้านแบบนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะเอาชุกุไดมาวาง ทีนี้ตอนที่เราจะใส่ตัวกริยาเนี่ยเราก็ต้องใส่ตัวคำช่วยนะครับ ที่แสดงความเป็นกรรมให้กับคำนามตัวนั้นก็คือชุกุไดนั่นเอง ก็จะกลายเป็นชุกุไดโอสุรุ นอกเหนือจากนี้นะครับ สุรุยังสามารถที่จะเกิดร่วมกับคำช่วยอื่นๆอีก เช่นนิครับ เวลาที่ใช้เป็นรูปนิสุรุจะมีความหมายแปลว่าเลือกครับ เช่นสมมุติว่าเราต้องการที่จะบอกว่าเราเลือกที่จะกินพาสต้าเวลาที่เราดูเมนูเนี่ยนะครับ ให้เราพูดว่าพาสต้านิสุรุ และนี่ก็คือเบสิกของการใช้คำว่าสุรุที่แปลว่าทำนี่แหละครับ ต่อไปนะครับเราจะขึ้นข้ามขั้นมาอีกนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วกริยาสุรุเนี่ยก็จะแปลว่าทำสิ่งนู้นทำสิ่งนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูอีกโลกหนึ่งนะครับ ก็คือว่าในกริยาของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยครับ มันย่อมต้องมีตัวกริยาที่มาจากภาษาต่างประเทศ ซึ่งในที่นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาจีนนั่นแหละครับ ภาษาจีนเนี่ยเมื่อนำเอามาใช้ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้ได้โดยทันทีใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่นคำว่าเบงเคียวนะครับ คำนี้เนี่ยก็คือนำมาใช้ในบริบทในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความหมายแปลว่าเรียนหนังสือ หรืออย่างกรณีของคำว่าซตสึเกียวอันนี้คือการจบการศึกษาใช่ไหมครับ หรืออย่างคำว่าเดงวะมีความหมายแปลว่าโทรศัพท์ ทั้งสามคำนี้มีความหมายเป็นกริยาเรียบร้อยแล้ว แต่เราจะนำไปใช้ เป็นกริยาได้อย่างไร ย้อนกลับไปดูที่กริยาภาษาญี่ปุ่นโดยปกติเนี่ย โดยธรรมชาติกริยาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะเด่นหนึ่งก็คือเสียงที่อยู่ข้างท้ายเนี่ยจะลงท้ายด้วยเสียงอุนะครับ เช่นมิรุแปลว่าดู หรือคำว่า you ที่มีความหมายแปลว่าพูดครับ อันนี้ก็จะลงท้ายด้วยเสียงรึหรือเสียงอึนะครับ เวลาที่เราเขียนคันจินะครับ สังเกตว่าสำหรับกริยาทุกตัวของภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เราจะเขียนคันจิก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีห้อยท้ายอยู่นะครับ ส่วนที่ห้อยท้ายนี้จะมีไว้สำหรับการผันนั่นเองครับ อย่างเช่นกรณีที่เราต้องการแสดงความสุภาพนะครับ มิรุตัวนี้จะกลายเป็นมิมัส คำว่า you จะกลายเป็น います ซึ่งเราจะไม่ขอพูดในคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการผันรูปซึ่งไม่เหมือนกัน มิรุนี่คือเป็นกลุ่มที่สอง ส่วน you เป็นกลุ่มที่หนึ่งครับ ก็จะมีหน้าตาวิธีการผันไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดก็คือว่าแทนที่จะห้อยหลุมันก็จะเปลี่ยนมาห้อย must แทน แต่สิ่งที่กำกับความหมายที่อ่านว่ามิหรืออ่านว่าอิข้างหน้าเนี่ยนะครับ ยังคงเขียนด้วยคันจิได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ากริยาทุกตัวเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีจุดบริเวณที่ผันใช่ไหมครับ ย้อนกลับมาดูที่เบงเคียวโซซึเงียวแล้วก็เดงวะคำเหล่านี้ไม่มีบริเวณที่เราจะผันรูปได้เลยครับ เพราะว่าล้วนมีแต่ตัวจีนทั้งหมดเลยนะครับ เราจะมาบอกว่าเบงเคียวมัสโซซึเงียวมัสเดงวะมัสอะไรแบบนี้ คือเติมมัสเข้าไปได้เลย เติมหลูเข้าไปได้เลยเนี่ยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรดี ถึงตรงนี้เนี่ยแหละครับ กริยาสุรุเนี่ยเข้ามาช่วยชีวิตให้คนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยครับ เราเพียงเติมคำว่าสุรุเข้าไป แล้วเราก็ใช้สุรุเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นในการผันทุกสิ่งอย่างนะครับ ความหมายเนี่ยมันอยู่ที่คำข้างหน้าอยู่แล้ว เราก็บวกสุรุเข้าไปครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เบงเคียวชิมัส โซซึเงโยชิมัส แล้วก็เดงวะชิมัสครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่นชิไรชิซังวะเบงเคียวชิมาชิตะ คุณชิไรชิเรียนหนังสือ 私は卒業しますฉันจะจบการศึกษา 私はうちの人に電話したいですฉันอยากจะโทรศัพท์ไปหาคนที่บ้าน เราจะเห็นได้ว่ากรณีแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาชิมัสเนี่ยมาชนกับตัวคำนามที่มีความหมายเป็นคำกริยา เพียงแต่ว่ามันเป็นภาษาต่างประเทศ มันก็เลยผันรูปไม่ได้นะครับ เอามาแตะอ่าเอามาติดกันได้เลยครับ และเป็นเหมือนธรรมชาติของกริยาชิมัสนะครับ ที่สามารถที่จะใช้ร่วมกับคำช่วยโอได้ เพราะฉะนั้นเรายังสามารถที่จะพูดอีกแบบหนึ่งได้ครับ โดยการเอาโอมาเชื่อมระหว่างคำนามที่เป็นภาษาจีนตัวนั้นนะครับ กับชิมัสครับ ก็จะได้ว่าชิไรชิซังวะเบงเกียวชิมาชิตะ私は卒業します。私はうちの人に電話をします。ดูเหมือนว่าเรามีวิธีพูดถึงสองแบบนะครับ จะพูดแบบไหนก็ได้ แต่เมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คราวนี้มาดูต่อนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มความซับซ้อนในประโยคเพิ่มมากขึ้น เช่น กรณีของคุณชิไรชิเรียนหนังสือ เราเปลี่ยนเป็นเขาเรียนภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องเอาคำว่าเอโกมาแปะไว้ข้างหน้าเพิ่มมากขึ้น ภาษาอังกฤษจะกลายเป็นกรรมของประโยคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นชิไรชิซังวะเอโกโอ勉強しましたเอ๊ะ มันใช้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ ใช้ไม่ได้นะครับในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ในประโยคภาษาญี่ปุ่นจะไม่มีการใส่โอถึงสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีนี้เราคงต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราจะคงโอตัวไหนเอาไว้ หรืออย่างในกรณีของฉันจะจบการศึกษา หากเราใส่ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจบจากมหาวิทยาลัยนะครับไดงะคือเราเอาไดงะคือมาแปะแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าการจบจากมหาวิทยาลัยเราจะใช้คำช่วยโอที่ไม่ได้แสดงกรรม แต่ว่าแสดงจุดที่เราออกมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอซ้อนถึงสองตัวด้วยกันเป็น私は大学を卒業をしますเพราะฉะนั้นกรณีนี้เช่นเดียวกันครับ เราต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราจะคงโอไว้ที่ไหน ส่วนในกรณีสุดท้ายนะครับ ฉันจะโทรศัพท์ไปหาคนที่บ้านเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะคงโอไว้อย่างเดิม หรือเลือกที่จะตัดโอทิ้งได้เลยครับ เพราะฉะนั้นถึงจุดนี้เราลองมาพิจารณาสองประโยคแรกที่มีปัญหากันอยู่ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเอโกเบงเคียวได้กลายเป็นคำนามแล้วนะครับ หากเรายืนกรานที่จะใช้โอกับชิมาชิตะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ เราต้องเชื่อมนามกับนามครับ ก็จะกลายเป็นว่าชิไรชิซังวะเอโกโนเบงเคียวโอชิมาชิตะ แบบนี้เป็นต้นครับสำหรับอีกกรณีหนึ่งที่เป็นการจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องคงโอที่แสดงจุดที่เราจากมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกลายเป็นไดงะคือโอโซเซียโอชิมัสได้นะครับ เอ่อ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นไดงะคือโนโซเซียโอชิมัสซึ่งประโยคนี้นะครับจะมีความแปลกนิดหนึ่งย้อนกลับมาดูลักษณะแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่โอระหว่างตัวคำนามที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ ที่อาจจะมีความหมายเป็นคำกริยาเนี่ยนะครับ แล้วตามด้วยชิมัสเนี่ย เราใช้วิธีการจับมันเข้ามารวมกันเลยนะครับ ประโยคเหล่านี้จะพูดง่ายกว่าครับ จะกลายเป็นชิไรชิซังวะเอโกเบงเคียวชิมาชิตะ 私は大学を卒業しますประโยคเหล่านี้ถือว่าเป็นประโยคที่มีความนิยมในการพูดมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องเลือกว่าจะใช้โอหรือไม่นะครับ ในระหว่างคำนามกับคำว่าชิมัสเนี่ยนะครับ กรณีที่คำนามที่ว่านี้มีความหมายในเชิงกริยาอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้เราใช้กริยาするต่อเนื่องได้เลยครับ นอกเหนือจากคำที่มาจากภาษาจีนนะครับ เรายังพบเห็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษด้วยเช่นกันครับ ในตัวอย่างหนึ่งที่คำกริยาするนิยมใช้มากก็คือในเรื่องของการเล่นกีฬาต่างๆนี่แหละครับ อันนี้นะครับอาจจะมีความเข้าใจผิดนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะพูดว่า อุ้ยดูสิคนญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาเวลาเขาเล่นกีฬาเนี่ยเขาไม่ใช้กริยาคำว่าเล่น เขาใช้กริยาคำว่าคำว่าทำ แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการเล่นกีฬาประเภทนั้นจริงๆเลยนะ ช่างแตกต่างจากชาวไทยจริงๆเลยเนี่ย ซึ่งอันนี้นะครับอาจจะถือว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนิดนึงครับ ก็ในเมื่อเขาเลือกไม่ได้เนี่ยครับ โดยปกติแล้วคำนามที่เป็นชื่อของกีฬาเนี่ยนะครับ ยังสามารถที่จะมีความหมายในเชิงของการเล่นกีฬาประเภทนั้นอยู่แล้วด้วยครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษก็ไม่ต่างอะไรจากคำที่เราเจอที่มาจากภาษาจีนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตัวอย่างคำเช่น村井さんはテニスをするในที่นี้เราสามารถที่จะพูดว่า村井さんはテニスするได้เช่นกันเดียวกันครับ ตรงนี้อาจจะดูเหมือนเทนนิสคือกีฬาเทนนิสแล้วก็するคือการเล่นใช่ไหมครับ ลองมาดูประโยคต่อเนื่องตามมาครับเทนนิสは楽しいในที่นี้นะครับควรจะแปลว่าการเล่นเทนนิสมันสนุก ตัวอย่างอีกประโยคนึงนะครับゴルフをしませんかเช่นเดียวกันครับคำว่ากอล์ฟนอกเหนือจากแปลว่ากอล์ฟก็ยังหมายถึงการตีกอล์ฟนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นゴルフしませんかก็คือมีความหมายแปลว่าคุณไม่ตีกอล์ฟด้วยกันเหรอ เนื่องจากคำว่าするแปลว่าทำใช่ไหมครับ ในภาษาญี่ปุ่นจะมีคำว่าทำอีกตัวหนึ่งคือคำว่าやるครับ เพราะฉะนั้นหากเราต้องการนำเอาคำเหล่านี้ไปใช้กับการเล่นกีฬานะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนคำว่าするเป็นคำว่าやるได้ครับ ก็จะกลายเป็นゴルフをやりませんかแต่ถ้าเราต้องการจะถอดคำช่วยโอออกไปนะครับเทนนิสするゴルフしませんかสามารถพูดได้ครับ แต่กรณีของยารุไม่สามารถที่จะละคำช่วยโอได้ เนื่องจากว่าคำว่ายารุเนี่ยไม่ใช่กริยามหัศจรรย์ของเรานี่เองครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดว่าゴルフをやりませんかเหมือนเดิมครับ ถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าคำว่ายารุที่เอามาใช้แทนกริยาするที่แปลว่าทำเนี่ยนะครับ จะใช้ได้กับกรณีที่เป็นการแยกส่วนของคำนามกับตัวするนะครับ เช่นเมื่อกี้เนี่ยเรามีเรียนเกี่ยวกับคำว่าชุคุไดโอชิมัสก็สามารถพูดเป็นชุคุไดโอยาริมัสได้ กรณีของคำว่าเบงเคียวโอชิมัสเราก็สามารถพูดว่าเบงเคียวโอยาริมัสได้ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการจะพูดเป็นเบงเคียวชิมัสแล้วเราเปลี่ยนเป็นเบงเคียวยาริมัสเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ คราวนี้เรามาต่อที่คำที่เป็นคาตาคานะที่มาจากภาษาต่างประเทศ เช่นภาษาอังกฤษนะครับ เช่นคำว่าเช็ค เช็คนี่ก็แปลว่าตรวจสอบอยู่แล้วก็เป็นคำกริยาใช่ไหมครับ แต่ว่าหน้าตามันเนี่ยถึงแม้ว่าจะลงท้ายด้วยคือก็จริง แต่เราคงไม่เอาเช็คคือตัวนี้ไปผันเป็นเช็คมัสแบบนี้นะครับ คำมันก็จะหายไปถูกไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เราก็จะใช้กริยาするตัวนี้นะครับ มาต่อเนื่องเลยครับ เอ่อเหมือนกันกับกรณีของภาษาจีนก็คือเราสามารถพูดได้ทั้งเช็คโอชิเตคุดาไซและเช็คชิเตคุดาไซแต่ว่าถ้าถามคนญี่ปุ่นนะครับว่าพูดแบบไหนดีกว่า พูดอันไหนที่มันสะดวกมากที่สุด อันนั้นก็คือแบบ อันนั้นก็คือตัวที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอให้ดาวเพิ่มอีกสำหรับกรณีของคำว่าเช็คしてくださいกรุณาตรวจสอบครับ คราวนี้นะครับลองมา test ประโยคที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับ ขอให้ตรวจสอบสิ่งนี้ให้หน่อยนะครับ จะมีคำว่าโคเรเพิ่มขึ้นมาครับ คราวนี้จะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าเราใช้ว่าเช็คをしてくださいมันก็จะกลายเป็นโคเรโนเช็คโอしてくださいใช่ไหมครับ กรณีแบบนี้นะครับในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่นิยมพูดเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะดูแปลกๆมากๆแต่ถ้าเราพูดเป็นโคเรโอเช็คしてくださいอันนี้คือเป็นแบบ natural นะครับ คือเป็นธรรมชาติเป็นอย่างมากเลย ถึงตรงนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าการใช้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศที่มีความหมายเป็นคำกริยาอยู่แล้ว หากเราต้องการที่จะทำให้มันอยู่ในรูปของคำกริยาที่แท้จริงแล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเอาสุรุนะครับมาต่อเชื่อมได้เลยครับ
กริยามหัศจรรย์ するนี่คือสมเป็นกริยามหัศจรรย์จริงๆเลยนะครับ เรื่องราวเนี่ยเวลาจะพูดจะไล่เลียงอะไร ใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากเลยครับ จนถึงณตอนนี้นะครับเราพูดถึงเพียงแค่ขั้นเบื้องต้นเท่านั้นครับสำหรับขั้น Intermediate จนถึงขั้น Advanced นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกริยา するตัวนี้นะครับ เราจะยกยอดไปในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ